สวัสดีครับ วันนี้พรานหวังเอามาเทียบต่ออีกแล้ว จับไปแล้วครับหนึ่ง ตัวที่พอตัว หายากครับ ครับ ตอกติ้วครับ ตอกติ้ว หนูแม่ตัวนี้ บ่ได้จงไว้ให้แพ้ไว้บ่ฮู้ว่าเป็นตัวแม่ เพียงแต่หายากอยู่ แต้มแรกของค่ำคืนนี้มาแล้วครับ ตอกติว ติวบาติวอ่อนครับ สั่นง่ายๆ สั่นค่อยๆก็ดังครับ สำหรับมือใหม่ก็ได้ครับนี่มือใหม่สั่นก็ได้ครับนี่แต่ว่าสั่นแรงปานใดมันก็ดังบ่แรง สั่นค่อยก็ดังส่ำเก่าสั่นแรงก็ดังส่ำเก่าครับติวมันอ่อน เอาคลิปนี้ให้ชมกันส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ